ขอกลับสบายดีป้าลุง สบายดี FC มื้อนี้ก็พบกับช่องน้องมิตรคือเก่าป้าลุงเอ้ย หลกกล้าบัดนี้ ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวเนาะป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรคือเก่า หลกกล้ายามเช้า อ้าว น้องคิดปะนั่งหลกนั่นๆ บัดนี้
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อจ้า สบายดี FC ทุกท่าน บ่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่ลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็เช่นกัน พบกับช่องน้องมิตรเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้า มื้อนี้ก็ตอนสวย หลังจากขึ้นแต่ดำนาเช้า เฮาก็มาเหย้ากล้าต่อ เพราะว่ากล้าบ่พอดำ
แม่น กล้าบ่พอดำ น้องคิด
หลายคนก็ม่วนอยู่พี่น้องจ้า ก็พอเฮ็ดอยู่ บ่ได้เมื่อยปานใด
ไปดู น้องคิดนี่นะไปเลย
ลืมแล้วบ่
สบายดีป้าลุง
น้องคิดลืมไปเลย
สบายดีป้าลุง
อ้าว น้องคิดคือคอเปื่อยแท้
จากสงสัยกินข้าวอิ่มแล้วไปเลย เบิ่งแต่หลกกล้า
ข้างกับใต้ย่านบ่เจ้า
สภาพนางหลกกล้า
เฒ่า
บ่เตะเพิ่นว่า ให้แม่ตาเตะว่าซั่น สงสัยตีนสิหักอยู่แม่ตาเนี่ยเธอเลย น้องมีไว้หัวมัดกะป้าดเท่าทางนี้
สบายดีป้าลุง มัดกะเบิ่งแหน่เพิ่นนี่
ป้าแต่เพิ่นเฮ็ดให้นะ
มัดได้เนาะ มันสิเหี่ยว สิดำบ่
มัดไปเลย อย่ามันเหี่ยว
เตะมาใส่มือกล้องคักเนาะ มันสิม่วน
<laughs> สงสัยสิบ่ได้จับกล้องแล้วไปเลยขนาดนี้ ใส่ก็ให้น้องมิวเป็นผู้เปิดให้น้องมิตรไปเลยไปเลย ดึกขี้ต้มใส่กันเลย
จักสิเปิดจักสิปิดแล้ว
<laughs>
แล้วดึกขี้ต้มน่ะบ่เปิดก็ปิดไปแล้ว ลูกสหายชาวนาเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ฝน
แม่น
บ่ว่าดอกหน้าสู่ดินนะ บางเทื่อก็เงยขึ้นอยู่ นี่ตัวนี้ หลายคนเว้าเลยหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินนะแม่ต้าบ่เว้าดอก บางเทื่อเพิ่นเงยขึ้นแล้วมันบ่ได้สู่ตลอด
อ้าว ไผสิได้หลายมานี่ น้องคิด แข่งกันด้วยฮะ สามคนฮะ จริง แม่ตากับน้องมิวเป็นผู้มัดไปลูกเอ้ย จักสิมัดทันหรือบ่
แม่น เป็นผู้มัด
คันยางอยู่ไวๆ ไวๆ อยู่ไปเลย
บ่ทันก็ต้องให้ทันน้องจ๋า
อ้าว น้องคิด สภาพ น้องคิดว่าสงสัยแกล้งแม่ตาแหละไปเลยน้องคิดนะ เอ้า น้องคิด ย่าง
ลูกชาวไฮ่ชาวนาพี่น้องเอ้ย
ลูกชาวไฮ่ชาวนา
มาหลก จักไผสิหลกให้ มาหลกคือเก่า
ลูกชาวไฮ่ชาวนาก็ดำนานี่แหละป้าลุงเอ้ย คันบ่ดำนาบ่แม่นลูกชาวไฮ่ชาวนา
ถ้าเห็นแต่คลิปดำนา คลิปกินข้าวก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้บ่มีเวลาสิได้ไปหาเห็ดปวกแล้ว
แม่น
เมาดำนา
นอกจากเฮาแบ่งเวลาไป จั่งสิได้ไปป้าลุงเอ้ย
เวลาก็บ่มีเวลาสิแบ่งพี่น้องเอ้ย หมู่แล้วปะเบิดเลย ก็เลยฟ้าวเมาอยากแล้ว แล้วก็บ่มีเวลาสิแบ่งไปหาดอกเห็ดปวกอะ ให้เพิ่นกินซะ เพิ่นไปหา เพิ่นมีเวลา
เพิ่นมีเวลา
เฮาก็กินไปนี่แหละ
เพิ่นมีเวลาไปจ้ะวะ น้องมิตรก็เข้ามากางตะกร้าเลยป้าลุงเอ้ย
มีแต่คลิปหลกกล้า คลิปดำนา คลิปกินเท่านี้แหละ กินข้าวกินน้ำเท่านี้แหละ ก็ได้ถ่ายให้พี่น้องดูพี่น้องชมต่อไป
แม่น
อย่าพาเบื่อ อย่าพาหน่ายกันได้พี่น้องเอ้ย อดดูอดชมไปซ้ำๆ แล้วดำนา
ซ้ำๆ แล้วดำนาแม่ตะวะ แต่ดำนาก็สิหาถ่ายคลิปให้ป้าลุงดูป้าลุงชม
ต่อไปอยู่ดอก แม่น
น้องคิดสิได้จักมัดได้ขนาดนี้ ข้างกระเตื้อยเลยป้าลุงเอ้ย น้องคิดนะ หลกกล้านำกันเด้อป้าลุงเด้อ หลกกล้ายามเช้า หลกยามเช้ายามแลงจั่งได้ดำป้าลุงเอ้ย
หลกกล้ารอบเช้า รอบแลงกะดำต่อ
แม่น อื่นก็หลกเบิดมื้อป้าลุงเอ้ย วันพระ วันศีล ดำนาบ่ได้ หลกกล้าน่ะหลกได้ป้าลุงเอ้ย เอ้า น้องหมิว ย้ายบ่อนละบาดนี้ สงสัยอันตอกเบิดว่าซั่น ขอตอก น้องคิดเอาให้แหน่น้องคิด ขอตอกแน่ว่าซั่น <laughs> น้องคิด เออ ปลดออกซะน้องคิดเอ้ย มันบ่ได้แดดน้องคิด <laughs> บ่แดดก็เลยปลดหมวกปลดกุ๊บเลย โอ้ มื้อนี้บรรยากาศก็ดีอยู่ป้าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนตก แม่น ฝนตกก็บ่แฮงดอกป้าลุงเอ้ย แต่ว่าตกมาพอเป็นซื่อหั่นแหละป้าลุงเอ้ย
มาตื่มน้ำให้จักหน่อย
แม่น
ดีกว่าบ่ตก
ฝนตกรินก็ไคอยู่ป้าลุงเอ้ย ฮำข้าวเฮาก็สิงามไว คันฝนบ่ตกฮำก็ข้าวก็บ่งามป้าลุงเอ้ย อ้าว น้องคิดเปิดหน้าแล้ว แต่ว่าเปิดหน้าบ่เห็นตาป้าลุงเอ้ย เอ้า น้องคิดได้จัง <laughs> เปิดกรุ๊ปแล้วน้องคิดนะ หลกกล้าแต่เช้าฮอดเที่ยง จักสิได้จักมัดแล้วป้าลุงเอ้ย
มาซอยแน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดแล้วนะ
แม่น มาซอยกันแน่ป้าลุงเอ้ย ได้แล้วกะ
สาวจอยก็จนแล้วท่งหนึ่งเลย สาวจอยเอ้ย ของถ่าสาวจอยก็จนแล้วท่งหนึ่งเลย
สาวจอย แม่ตาว่าหยอกเด้สาวจอยเอ้ย แม่ตาว่าของถ่าสาวจอยมาดำนา บ่าวต้าก็บ่มาดำจักเทื่อ จนแล้วนาแม่ตา สงสัยสิถ่ามาดำนาบ่าวต้าได้ป้าลุงเอ้ย เบิ่งสาวจอยนี่ นาบ่าวต้าก็ยังบ่แล้ว ตอนนี้ก็ยังดำนาน้องมิตรบ่จักตอนนี้นะ <laughs> นาสามท่งป้าลุงเอ้ย <laughs> ปาโธ่
นาของหนูน้อย
ให้เฮ็ดเองไผเองมันเลยเด้คันแนวนี้
นาของหนูน้อยนำ
เก้าท่ง
นาของหนู
เก้าท่ง
นาของหนูน้อยบ่ มันสิมาดำ
<laughs>
หนูน้อยสิลงมาดำบ่
หนูน้อยดำเอง
อย่าได้จักหน่อย พอแล่นรีบๆๆๆลงมาก็ฉิบหายอีกแล้วเฮา
พอดีแล้วปุ๊บ
<laughs> อันแรกจะว่าน่ะ ฉิบหายเฮาแหละ หนูน้อยแล่นลงมานี่ เว้าเฮ็ดบาปมันหลานน้อยแล้วป้าลุงเอ้ย ขอโทษป้าลุงเอ้ย อ้าว เป็นหยังล่ะบาดนี้ <laughs>
เอ้า
ผิดปกติแล้วป้าลุงเอ้ย สงสัย
กูนี่ก็ตาเถิงขนาดยอด อยู่ไสกูก็เห็น ตากูโคตรคมเลย
อันตาให้
มันสะโพดมันอยู่ในโบก มันยังแนมเห็น มันคิดเอาส่ำนั้นแหละ
ทางหลังก็เป็นเถียงป้าลุงเอ้ย
มีอาการถอดผู้ใด อยากหัวบ่
จักเพิ่นเว้าอิหยังของเพิ่นป้าลุงเอ้ย
น้องมดก็สิแล้วแล้วเด้อมีเด้อ
นาน้องมดก็สิแล้วแล้วว่าซั่นแม่ตาว่า
ยังนาสองไฮ่
อ้าว น้องมดยังนาสองไฮ่ น้องมิตรก็สิบ่ได้ไปดำซอยน้องมดได้ป้าลุงเอ้ย เจ้าน้องมดสิได้มาดำซอยน้องมิตรบ่จักป้าลุงเอ้ย
พบกับน้องมดมื้อเช้านี่เนาะ ถามน้องมดว่ามันยังนาสองไฮ่
มันจึงได้เด้อทัน บ่ทันแล้วมันบ่ได้เลย
โอ้ย มาฮอดนี้น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อป้าลุงเอ้ย จบคลิปแล้วก็หลกกล้า จบคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต้าเด้อป้าลุง
ช่องบ่าวต้านำป้าลุงเอ้ย
พี่น้องจ้า ให้โอกาสเวลาเขามาดูมาชม
ช่องหยัง ช่องเจ้าน่ะ
ช่องข่อยก็มีเด้อ
ช่องหยัง
ไปเลย ช่องดูดาวเข้าไป
ช่องดูดาว
เจอน้องคิด
<laughs> ช่องน้องคิด
ต้าในให้ฮอด 1,000 ซับพี่น้องจ้า
<laughs>
ล่วงหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่า
ช่องน้องคิดนะป้าลุงเอ้ย
คิดเรื่องหนา